รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่าสิ่งไหน เมื่อต้องเลือกเส้นทางชีวิต อย่างที่ฟ้าลิขิตเอาไว้ แม้รับไม่ไหวต้องยอมรับมัน จดจำทุกเรื่องราว ที่เราได้ไกล กัน จดจำไว้แสนนานจนกว่าหมดลมหายใจ เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยังเป็นรักแท้แม้ตอนจบไม่เหมือนใจ จากวันนี้ไปจนวันตายเธอเป็นแค่คนเดียวในใจที่จะไม่ลืม เธอคือรักครั้งเดียวในใจ และเป็นแค่คนเดียวในใจที่จะไม่ถูกลืม
แกเป็นคนฆ่าพวกชาวบ้านใช่ไหมข้าจะฆ่าเจ้าด้วย เฮ้ย ทำไมดาบนาทีประธานฟันโซ่สมุนไม่ขาด
เจ้าพี่
ส่งดาบนาทีประธาน
เจ้าพี่
ข้าไอ้มนุษย์เราจับเจ้าหญิงอันดามาให้ข้า
ไข่มุกสีทอง
มันเป็นของเจ้าพ่อ
นึกว่าใคร ไอ้หมื่นกระจอกนี่เองแล้วผู้หญิงคนนี้คือใครกัน
เป็นน้องสาวของไอ้ขุนนเรน
แปลว่าพวกมันรู้ตัวว่าพวกเราต้องหาทางชิงตัวแม่อนงกับท่านหมื่นแน่ๆ
เราจะหาทางช่วยสองคนนั้นอย่างไรดี คิดเรื่องอะไรอยู่หรือเจ้าคะ
เรื่องการชิงตัวแม่อนงกับท่านหมื่น กับเรื่องดาบนาทีประธาน
งั้นเราสองคนก็ใจตรงกันเลยเจ้าค่ะ
เจ้าพอจะนึกอย่างอื่นออก ที่เป็นคำสั่งของพ่อเจ้าอีกไหม
นอกจากให้ตามหาดาบนาทีประธานแล้ว ก็ไม่มีอีกนะเจ้าค่ะ
ขนาดแค่ให้ตามหาดาบยังซับซ้อน ขนาดที่อาจารย์ของข้ายังต้องซ่อนดาบไว้ในตัว แปลว่าการตัดโซ่สมุทรไม่ใช่แค่เพียงการใช้ดาบตัดโซ่สมุทรเพียงอย่างเดียวแน่ ไม่งั้นเราสองคนคงทำสำเร็จไปแล้ว
จริงเจ้าค่ะ เพราะถ้าหากว่าสินทูได้ไป เราตัดโซ่สมุทรได้เลย ก็คงจะครอบครองคฑาสมุทรได้อย่างง่ายดาย
คฑาสมุทรเป็นสิ่งสำคัญ พ่อของเจ้าคงต้องวางแผนที่รัดกุม มากกว่าการซ่อนดาบนาทีประธานเป็นแน่ ไปพักผ่อนเถอะ วันนี้เราคงคิดอะไรไม่ออกแล้ว
เจ้าค่ะ
อันดา อันดาลูก
เจ้าพ่อ
อันดาลูก เจ้าเก่งมากนะ ที่สามารถครอบครองดาบนาทีประธานมาได้ สมแล้วที่เจ้าเป็นลูกของราชาแห่งสมุทรแดนเหนือ
เจ้าพ่อ แต่ทำไม ลูกถึงตัดโซ่สมุทรไม่ขาดล่ะเจ้าคะ เจ้าพ่อช่วยบอกลูกทีเถิด
คำตอบ อยู่ไม่ไกลเจ้าหรอกลูก
เจ้าพ่อหมายความว่าอะไรหรือเจ้าคะ
อันดา จำคำพ่อไว้นะ หัวใจของพ่อมีหน้าที่ ปกปักรักษา คฑาสมุทร
หัวใจของพ่อ มีหน้าที่ปกปักรักษาคฑาสมุทร เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ เจ้าพ่ออย่าทิ้งลูกไป เจ้าพ่อ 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 เจ้าพ่อ
อันดา เจ้าเป็นอะไร ฝันร้ายหรือ
ท่านขุน ฉันฝันเห็นเจ้าพ่อ
จริงหรือ ฝันว่าอย่างไรบ้าง
เจ้าพ่อก็บอกว่า หัวใจของพ่อ มีหน้าที่ปกปักรักษาคฑาสมุทร คิดออกแล้ว
คิดออกแล้ว
อย่าทำหน้าอย่างนี้สิเจ้าคะเจ้าสินทู
ตราบใดที่ข้ายังไม่ได้ครอบครองคฑาสมุทรกับตัวเจ้าหญิงอันดา ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้ข้าอารมณ์ดีได้หรอก
ยังไงซะ ไอ้ขุนนั่นมันคงไม่ยอมปล่อยให้น้องมันตายหรอกเจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้มันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ แล้วมันจะรู้ได้อย่างไร ว่าน้องสาวมันถูกจับอยู่ที่นี่
ข้าสั่งให้พวกทหารที่เฝ้าอยู่แถวเรือนมันไว้แล้ว ว่าถ้าเจอมันสองคนให้บอกเรื่องนี้ด้วย เจ้าสินทูรออีกไม่นานหรอกนะเจ้าคะ
ไอ้สินทู ไอ้ขี้คลาน ปล่อยตัวน้องสาวข้ามาซะดีๆ
ปากดีนัก เอาตัวเฉลยทั้งสอง ไปที่หน้าเรือนเดี๋ยวนี้
ทีนี้ ท่านก็จะได้ดาบนาทีประธานอย่างที่ท่านต้องการแล้วนะเจ้าคะ
ไว้ข้าจะตบรางวัลให้เจ้าอย่างงาม ทิพย์มณี
ขอโทษเจ้าค่ะพี่หมื่น
จะมาขอโทษพี่ทำไม เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
พี่หมื่นเมื่อยไหมเจ้าคะ น้องไม่รู้เลยว่าน้องหลับไปตอนไหน
ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมาก เห็นน้องหลับได้พี่ก็ดีใจ
ดาบนาทีประธาน
น้องสาวกับเพื่อนข้าอยู่ที่ไหน
ไปลงไป นเรนอันดา
พี่ขุน
ไอ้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 
อย่าทำอะไรท่านเหมือนกับคุณอนงนะ
ข้าว่า เจ้าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะต่อรองอะไรได้นะ
เจ้าคงรู้สินะ ว่าชีวิตคนของเจ้า จะต้องแลกกับอะไร
ไอ้ขี้ขลาด ฉลาดแต่จับตัวประกันมาต่อรอง
พวกเจ้าต่างหากที่โง่ไม่เข้าใจ เลิกพูดได้แล้ว ส่งดาบนาทีประธานมาให้ข้า
พี่หมื่นเล่าทุกอย่างให้น้องฟังแล้วพี่ขุน พี่ขุนอย่ายอมนะเจ้าค่ะ ชีวิตคนสองคนเทียบอะไรไม่ได้กับคนอีกเป็นร้อยเป็นพัน
อย่านะท่านขุน หากมันได้คฑาสมุทรไป คนอีกมากมายต้องตาย ข้ายอมตายเสียดีกว่า
เฮ้ย
พี่หมื่น
รังแกคนไม่มีทางสู้ นี่เหรอว่าราชาเงือกแห่งแดนใต้
นี่
อนง
อย่านะ
เลิกเห่าหอนได้แล้ว ส่งดาบนาทีประธานมาให้ข้า ไม่อย่างนั้นเจ้าเห็นน้องสาวเจ้าตายไปต่อหน้าต่อตาแน่ เร็ว
ข้าหวังว่า เจ้าจะรักษาคำพูดนะไอ้สินทู
ข้าได้ดาบนาทีประธานมาแล้วคฑาสมุทรกำลังจะเป็นของข้า
เธอคือความรักแท้ แม้ไม่อาจ อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่า